และใน heat ที่ 2 ครับ ในรอบนี้รอบ semi-final ในรุ่นวัย 7 ขวบครับ จะมีน้องเกตเตอร์นะฮะจากนครสวรรค์นะครับ น้อง Na-Nine จาก Believe Team น้องมาคัสนะฮะจากสุราษฎร์ น้องฟาส น้องบักโอบ และน้องลาวา ในรอบนี้นะฮะ เราจะจัด 3 อันดับไปชิงถ้วยรางวัล แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใครจะเข้ามายืนหยัด 3 อันดับได้นะฮะ โอเค คุณพ่อคุณแม่ coaching แล้ว ให้สินให้พรลูกๆแล้ว ลูกๆก็วิ่งกันให้คุณพ่อคุณแม่เขาปลื้มใจกันไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ 3 ท่านที่จะเข้าไปชิงถ้วย ตอนนี้ดูแล้วจะเป็นน้องเกตเตอร์นะฮะจากนครสวรรค์ครับ ตามด้วยน้อง Na-Nine นะฮะจาก Believe Balance Bike Team ครับ และเข้ามานะฮะเป็นน้องฟาสครับ บักโอบวิ่งขึ้นไป Na-Nine และน้องราวาครับ เข้าเส้นชัยกันครบ